ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับใครเข้ามาฝากเพื่อนนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับวันนี้อยู่ในรายการแบ่งกันไปนะครับอ่าสำหรับวันนี้มาแบ่งเป็นพระสายจังหวัดนครปฐมนะอ่าก็ เพื่อนๆเลือกชมเลือกปิดตาม ที่เพื่อนๆชื่นชอบได้เลยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ชุดนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สองร้อยบาทรวมส่งนะอ่าโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอ่ามีหลวงพ่ออะไรบ้างวัดไหนบ้างนะครับอ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเหรียญแรกนะครับอ่าเป็นเหรียญกระไดทองสภาพเดิมๆนะครับไม่ผ่านการใช้นะแบบนี้อ่าแห้งๆเดิมๆเลยสวยนะครับ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อสำรองนะนี่ครับด้านหลังเนี่ยภูมิใจนำเสนอมากเลยเส้นเซียนนะ ฟีดฟีดฟีดมันเนี่ยคมมากนะครับเป็นของวัดทับหลวงนะรุ่นพิเศษนครปฐมนะครับใช่ไหม อ่าปีสามห้านะโหดูเส้นดิ อ่าแบบเนี้ยคือเข้าไปศึกษาได้เลยนะครับอ่าความคมเนี่ยนำเสนอเลย อ่าแท้ดูง่ายเลยนะเส้นเส้นแบบนี้นะครับ อ่าลักษณะเส้นแบบเนี้ยโอ้โหคมเลย นี่ชัดเจนนะครับชัดเจนความแท้นะ นี่ครับเพื่อนๆโอ้ยแบบเนี้ยดูเก๋ยังไงอ่ะอ่า นะครับแท้แน่นอนนะครับแบบนี้ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วเหรียญนี้ใครสนใจก็ติดต่อมานะอ่านี่นะครับแท้แน่นอนเพื่อนๆอ่าคัดมาแล้วอ่าแท้แน่แบบนี้อ่าอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแตงวัดดอนยอนะครับ อ่าปีสองห้าสามเก้านะอ่าสำหรับรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นย้อนยุคนะครับเพื่อนๆต้องบอกก่อนถ้าเป็นรุ่นแรกจริงๆของท่านเนี่ยอ่ารู้สึกว่าจะเป็นสองสี่กว่าๆนะสองสี่เก้ากว่าหรือแปดกว่านี่แหละอ่ารถดอนยอนะครับก็ลักษณะประมาณนี้แต่ว่านี้เป็นรุ่นย้อนยุคนะ อ่าย้อนยุคแท้ๆนะครับแบบนี้ นะ นี่ครับ อ่าฮะ ประมาณนี้อ่าใครสนใจก็จัดไปนี่นะ แตงดอนยอนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่าแล้วอีกสององค์เนี่ยจะเป็นพระหล่อนะนี่นะ อ่าสวยทั้งสององค์เลยนะครับธรรมชาติคือ อ่าสวยโดยแท้เดิมๆเลยวันนี้ อ่า พระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับนี่ครับ อ่าสำหรับองค์นี้เป็นของวัดอ่าพระปฐมเจดีย์นะจังหวัดนครปฐมนะครับเพื่อนๆนี่นะ อ่าปีห้าเจ็ดนะครับอ่าห้าธันวาห้าเจ็ด อ่ามันคมนะ นี่นะครับเพื่อนๆก็ เดิมๆเลยแบบนี้อ่าสององค์ อ่านี่ โอเคครับ อ่า เนี่ย เช้าไปดูเนื้อได้นะสวยนะ เนื้อยังกระนวะเลย อ่าด้วยความที่อ่าพระเราเนี่ยผสมโลหะหลายอย่างแล้วอาจจะเห็นเนื้อทองแดงอ่าอะไรรวมๆกันเนี่ยก็จะกลายเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อนวะนะครับอ่า มีความเป็นสีเขียวเยี่ยวม้าเนี่ยเห็นไหม แสดงว่าอะไรนะครับ แสดงว่าเขาผสมโลหะหลายชนิดจริงๆอ่าไม่ใช่ผสมแค่ทองแดงนะเราจะเห็น อ่าเลือบทองแดงเลือบ เงินเลือบอะไรพวกเนี้ยตามเนื้อตามคิวนะครับ อ่าแบบเนี้ยแท้ดูง่ายนะอ่า โอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับอ่าสำหรับวันนี้นะสำหรับสายนครปฐมนะครับก็ย่างที่เก้าไปนะ อ่าสองร้อยรวมส่งนะครับราคาเบาๆอ่าถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาไม่เหมาะสมไปขออภัยด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ